เช้าของวันที่สอง นะครับยังพักอยู่ที่ซาปา ที่จังหวัดเหลาไก่ในเวียดนามเหนือ วันนี้เดี๋ยวเรา เช็คเอาท์เลยแล้วก็ จะขึ้นกระเช้าไปที่บนยอดเขาของซาปา นะครับก็รอคณะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า ดูนะครับหมอกยังลงอยู่เต็มไปหมดเลย เราคงต้องนั่งรถ รถเนี่ยไปนะครับรถรถบัสเนี่ยไปแล้วก็ไป ที่สถานี รถราง แล้วก็ไปนั่งกระเช้าต่อ อาหารเช้าเรียบร้อยกันละ เตรียมเช็คเอาท์ออกเดินทาง เราเช็คเอาท์เลยเรานอนที่ซาปานี่คืนเดียวแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเข้า รู้สึกว่าจะไปฮาลองเบย์ต่อ เดี๋ยวลุงตุ้มถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ ข้างทางบ้างบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวบ้าง ไปละ เรา มาถึงสถานีรถไฟ ที่จะนั่งตรงนี้ไปเราก็ไปขึ้นกระเช้าที่ซาปาครับผู้คนก็เยอะแยะ เยอะมากตอนนี้ นะ ดู ทะเลสาบเมื่อคืนนี้ คนเยอะมาก
จะรับตั๋วมาแล้วเราจะขึ้นไปเลยเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวคนจะมาเรื่อยๆจะเยอะนะตามน้อง
ไกด์ก็นำทีมเราไปนะครับ ผู้เยอะเลยคนเยอะเลย ระหว่างที่ รอรถอยู่ ที่สถานีแอบมาดูผู้คนในเมืองนะฮะเปิดหน้าต่างออกมาก็เห็นแล้ว นี่ในเมือง ประมาณแปดโมงเช้าครับ ข้างนอกก็ยังถือว่า เงียบสงบอยู่แต่ ด้านหน้าทางเข้าสถานีรถไฟนี่ถือว่าเยอะมากคนเยอะเยอะจริง รอขึ้นรถไฟละ นู่นรถไฟอยู่ข้างหน้านะ เข้าคิวนะครับเข้าคิวขึ้นรถไฟหมด ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็ไปถึงกระเช้าละ อะไรรอตรงไหน ขึ้นรถไฟละ อุ้ยกว้างเหมือนกันมันรถไฟหรือรถราง กว้างเหมือนกัน บรรจุคนได้หลายร้อยคน เราได้อยู่ตรงคนขับพอดี ไปออกเดินทางกัน เคลื่อนตัวแล้ว เนี่ยคนขับอยู่ข้างหน้าของตุ้มเนี่ย โอ้ยข้างนอกหมอกเยอะมากเลยน่าจะมองอะไรไม่เห็นแล้วล่ะเนี่ยวันนี้ โชคร้ายแล้ว ถ้าหมอกทั้งนั้นเลยครับ โอ้ย เราเห็นข้างล่างลิบๆเลย มองอะไรไม่เห็นละ เห็นแต่ราง น่าจะถึงสถานีข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้น กระเช้ากัน
พันสองร้อยเก้าสิบสองจุดห้าเมตรนะครับทุกท่านนะครับ
ไม่รู้จะเห็นอะไรหรือเปล่านั้นเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะเห็นวิวนะนะเข้าขั้นบันไดนะอยู่ข้างล่างนะครับมองข้างล่างนะมองข้างล่างนู้นครับพี่ครับ ไว้นะครับ
มันมองยาก เห็นแต่กระเช้าสวนกันมา ข้างล่างมองไม่เห็นเพราะว่าหมอกมันเยอะ
อ่าเดี๋ยวจะออกไปเช็ดน้ำให้นะครับกระจกข้างนอก
ใน ในกระเช้าเนี่ยบรรจุได้สามสิบ สามสิบคนนะ
Cho nó rõ.
ข้างหน้ามองไม่เห็นเห็นข้างหลังนิดหน่อย
อ่ะนี่นี่ อ่ะนี่เห็นแล้วนี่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 เห็นเห็นหน่อย เห็นหน่อยหน่อยเห็นหน่อยหน่อย นี่ไงเห็นนี่ไง
ไม่เห็นอะไรฮะเดี๋ยวเอาไว้ไปถ่ายตรงที่เห็นชัดๆดีกว่า อ่ะพอน่าจะเห็นอีกนิดนึง กระเช้าสวนมา
เปิดข้างนู้นแล้วลมมันเข้านะครับ แต่มันจะหนาว
เนี่ย
Phải nắng giờ mới đẹp.
เดินทางกันต่อ เมื่อกี้นี้ มาละ จากกระเช้ามาแล้วก็เสร็จแล้วก็ เนี่ยนะครับอากาศข้างนอกนี้ถือว่า มองอะไรไม่เห็นแล้วก็ จะให้ไปเหรอ ไปไหมหวย ฮะ เออดูที่ว่าไหวไหม มันมองอะไรไม่เห็นก็เลย คิดว่าเดี๋ยวนั่งรอเขาหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ข้างนอกเป็นอย่างเงี้ยครับ ขึ้นไปก็มองอะไรไม่เห็นแล้ว หมอกลงจัดเลย เดี๋ยวขึ้นไปหน่อยก็แล้วกัน ขั้นบันไดเปียกเลยครับ <laughs> เนี่ยมันมองแล้วแทบไม่เห็นเลย ถือว่าโชคร้ายครับอากาศปิด เนี่ยแค่ใกล้ๆก็จะมองไม่เห็นเลยแต่ จนปัญญาที่จะเดินทางต่อครับ เพราะเดินทางต่อก็มองไม่เห็นอะไรข้างบนเนี่ยมีทางเดินขึ้นไปเห็นอยู่นั่นน่ะ แต่ไม่รู้เดินยังไง เนี่ยผู้คนก็ก็ก็เดินขึ้นมานะครับลุงตุ้มขึ้นมาจากทางนี้ เขาใส่ชุดกันฝนไปด้วย แต่จริงๆมันไม่ใช่ฝนครับเป็นหมอก หมอกลงแบบหนาเลยล่ะ ขนาดอากาศปิดผู้คนยังเยอะแยะเลยครับ แต่ อย่างว่าล่ะ เพราะว่ามาแล้วยังไงก็เขาก็ยังไงเขาก็ขึ้นไป แต่ลุงตุ้มยอม <laughs> ยอมไม่ขึ้นนะฮะ ขึ้นไปไม่เห็นอะไรแล้วเสียดายเอาไว้มาล้างตาอาทิตย์หน้าดีกว่า คนเยอะเลยล่ะ ส่วนใหญ่เป็นทัวร์คนไทยนะครับ เสียดายว่าเมืองไทยน่าจะมี กระเช้าแบบนี้บ้าง เมืองไทยไม่ได้ ทำธุรกิจแบบนี้นะครับ อนุรักษ์อย่างเดียวไม่ได้มีประโยชน์ นะผู้คนก็ยังเยอะอยู่ น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งคนไทยเนี่ย เดินมาก็คนไทยทั้งนั้น ไปไม่รอดครับ นั่งรอในอาคาร ที่พักดีกว่า เพราะว่าข้างบนมัน หมอกลงเยอะเกินไป นะครับ มานั่งกินกาแฟ กาแฟเวียดนามนะครับ ตรงนี้ภาษาเวียดนามเรียกว่ากาแฟเสือน้ำ กาแฟก็คือกาแฟเสือก็คือนม น้ำก็คือร้อน กาแฟเสือน้ำ ที่นี่จะกิน กาแฟ ถ้ากาแฟเย็นก็กาแฟเสือด้า ถ้าเป็นกาแฟดำก็จะเรียกว่ากาแฟแดง เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ดีกว่า ไปไม่รอดละ ขึ้นไปก็มองอะไรไม่เห็นแล้วก็หมอกลงเยอะด้วย